คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดี ท่านผู้ชม เอฟ ซี เป็นช่องนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องนะครับแอดมินไทยทำตอนกลางคืนนะครับ บ่มีเวลาได้โทรหาอาจารย์วีระนะครับคลิปนี้จะ ตามตัวเลขของอาจารย์วีระให้ กับ เอฟ ซี ช่องที่เป็น เอฟ ซี ของอาจารย์วีระอยู่นะครับซึ่งตัวเลขในงวดที่แล้วนะครับอาจารย์วีระก็วางมานะครับวางมา สองเก้านะครับไปเข่าตัวกลับไปเข่าเก้าสองนะครับก็ได้หลายท่านที่ ได้โชคนะครับที่ได้รับชมนะครับท่านที่บ่ได้ รับชมในคลิปก่อน งวดก่อนนะครับก็ คลิปนี้เขามาเบิ่งแล้วอย่าลืมนะครับตัวเลขของอาจารย์วีระบุตรดานะครับซึ่ง แอดมินจะโทรหาประสานให้อยู่ทุกงวดนะครับก็มีเข่ามีหลุดนะครับงวดที่แล้วเข่า สองเก้าเข่าตัวกลับนะครับเนาะสำหรับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ ตัวเลขจะได้ตัวใดจังใดนั่นนะครับเดี๋ยวแอดมินโทรหาอาจารย์วีระ เราไปฟังเสียงเตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมๆกันนะครับตัวเลขบ่หลายตัวนะครับตัวเลขบ่หลายตัวอ่ะไปฟังพร้อมๆกันแล้วก็จดไปถ้ามักถ้าชอบจังค่อยเอาไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะอ่ะโทรหาอาจารย์วีระกันเลยครับผม
ฮัลโหลสวัสดีผู้ใหญ่
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่วีระครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็ เป็นไงเนาะสบายดี
ครับสบายดีวันนี้ฝนรู้สึกว่าจะตกเมื่อเช้าก็ตกนี่ก็ครึ้มอย่างอีกแล้ว
อ๋อเหมือนกันครับพี่ที่บ้านก็ปล่อยๆมาแต่แต่ไม่ไม่ตก
อ่าที่นี่ฝนตก
ครับอากาศก็หนาวเย็นตอนเช้าเนาะ
เอา เช้าก็ตก ครับ
แต่ว่าตอนพอ
ดี
สายๆมาก็ร้อน
ครับครับ
ครับก็ในงวดที่แล้วในในงวดที่แล้วนะตัวเลขเลขสูตรของพี่วีระเนาะที่ที่วางมาก็เข้า
เออ
สองเก้านะครับพี่ เข้าตัวกลับเนาะ
ครับ
ครับแล้ว
ครับครับ
ก็มีหลายๆท่านนะครับ
ข้างข้างล่างข้างล่างเข้าแต่ข้างบนไล่ไม่หมดมันมีห้าเก้าแต่ไม่ห้าเก้าไม่ชอบมันอาจจะดูชอบ
อ๋อครับ ไม่มันไม่ค่อยชัดเลยพี่
เอาอีก
อ่ะ ได้ยินไหมเนาะนี่ ผมบันทึกเสียงเลยนะครับ
โอ้
ฮัลโหลครับ พี่
บันทึกเลยนะ
ครับผมบันทึกเสียงเลยครับผม
โหล
พี่ได้ยินไหม
เสียงผู้ใหญ่ครับเสียงเสียงแอดมินขาดขาดหายหายนะ
อ๋อ อ๋อ ครับผมอาจจะอยู่ไกลสัญญาณเน็ตนะครับ
ขาดหาย
ครับแต่ของของพี่ได้ยินอยู่
ขาดขาดขาดหายหาย
ครับ
ของผมได้ยินชัดไหม
ชัดอยู่ครับพี่
ของผมชัดก็โอเค อ่าชัดก็โอเค
อืม อืมครับผม อ่าใน
เอาเลยเนาะ
ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยพี่จะวางแนวทางมายังไงก่อนครับ
อ่าเอาล่างอย่างเดียวก่อนครับเอาล่างปล่อยล่างอย่างเดียวก่อนให้ เอฟ ซี ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเพราะว่าทุกวันเนี่ยโอ้จิ้มตัวไหนเจ้ามือก็อั้น
ครับผม
โอ้ยจิ้มจิ้มไปสิบสองตัวนี่ ไม่เอาสองตัว ให้ อั้นอีกแปดตัว จะ แทงได้ยังไงอั้นโอ้ยปวดหัวเลยเจ้ามือเขา
<laughs>
โคตรเกี้ยวรู้มาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับก็
ซื้อไม่เป็นเลย
เอาเป็นว่า คลิปนี้
อันก็แรกก่อนเนาะ
เอาล่างอย่างเดียวก่อนเนาะพี่
ครับครับเดี๋ยวบนเอาไว้เอาเอาไว้ทีหลัง
อ่าบนนี่
เพราะว่า
บนนี่เอาไว้เสี่ยงโชค อ่าทาง ไม่ใช่ลอตเตอรี่เนาะ <laughs> เอาล่างไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ครับครับครับ
ครับผม ครับพี่
ครับครับผมเอาล่างอย่างเดียวเขียนไปเลยแอดมินเขียนไปเลยครับล่างอย่างเดียวครับ
อ่า อ่าครับ เอฟ ซี ก็เตรียมสมุดปากกานะครับเขียนพร้อมๆกับ แอดมินเลยนะครับ ครับสำหรับในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
ครับงวด ที่แล้วก็เข้า
ของเลขสูตรเนาะของคุณพี่วีระ
ครับ ครับเลขสูตรครับ
ครับวางมาตัวไหนบ้างครับพี่
ถูกต้องครับ มาล่างล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วก็มาล่างล้านเปอร์เซ็นต์สี่
อ๋อ
ห้าหก
สี่ห้าหกเนาะ อ่ะครับ
ครับสี่ห้าหก
ครับผมสี่
วงกลมสี่กับห้านะเน้นห้า
อ๋อ ทำไมเนาะทีนี้ เดี๋ยว สี่กับห้าเนาะตัวนี้
ครับครับสี่กับห้า
สี่กับห้าครับผม
ครับ
สี่ห้าหกนี่หมายถึงตัว
เลขเลขจับคู่หรือเลขจับเองให้
เป็นเลขหลักใช่ไหมครับพี่สี่กับห้า
ตัว ตัวเน้นครับตัวเน้นสี่กับ
อ๋อตัวนี้สี่ห้าหก
เลข สี่กับห้าคือตัววิ่งเลย
อ๋อครับตัววิ่งเนาะ
อ่าสี่ห้าหกนี่คือตัววิ่งเลย
ครับผม
เอาตัวหลัก เลขหลัก
ครับผม
มาล้านเปอร์เซ็นต์สามตัว
ครับ ถ้าถ้าจับคู่นี่มีตัวไหนบ้างครับพี่
งบ เลขจับคู่ก็เอานะจับเองนะ เอฟ ซี จับเองนะ
ครับ
มีศูนย์
ครับผม
มีหนึ่ง
ครับผม
มีสอง
ครับผม
มีสาม
ครับ
มีเจ็ด
ครับผม
มีแปด
ครับผม
มีเก้า
ครับผม
ครับส่วนส่วนหนึ่งนั่นก็ไม่ต้องหรอกหนึ่งนี่เป็นตัวกันไว้นอกนั้นก็ เอฟ ซี ชอบก็จับไปแต่อาจารย์จะจับให้นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับพี่ พี่อธิบายนิดนึงนะครับ หมายถึงว่าตัวเลขหลักนี่
ครับครับครับได้
หมายถึงเลขหลักนี่คือสี่ห้าหกใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็ตัวเน้นก็คือสี่กับห้า
ถูกต้องครับถูกต้องเน้น
แล้วถ้าจับคู่ถ้าจับคู่นี่
ห้านะ
หมายถึงว่าให้ เอฟ ซี จับเองนี่มาจับคู่กับศูนย์ หนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้าใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ เอฟ ซี ชอบชอบห้าแล้วห้า ห้าแล้วก็ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสามแบบเนี้ยห้าศูนย์แบบเนี้ยก็จับใส่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าแบบเนี้ย
อ๋อคือ คือเอาตัวเลขสามตัว
จับเองว่างั้นแต่
คือเอาตัวเลขสามตัวหลักคือสี่ห้าหกมาจับคู่กับศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้า อ่ะอันนี้หมายถึงว่า
ถูกต้องครับถูกต้อง
ให้จับเองเนาะอ่ะทีนี้มาตัวเลขที่
ครับให้จับเองให้จับ
ครับ
แต่แต่ แต่อาจารย์เน้นให้แล้วว่าสี่กับห้าเป็นตัวเด่นนะวง
ครับ
เน้นที่สุดคือห้าอ่านี่แหละ บอกตัวเด่นไปแล้ว
ครับผม ครับ แต่ถ้าให้อาจารย์จับให้นะครับอาจารย์จับให้ มีตัวไหนบ้างครับพี่
อ่าจะจับให้นะมีเจ็ดห้า
เจ็ดห้าครับผม
แปดห้า
แปดห้าครับผม
เก้าห้า
เก้าห้าครับผม
เจ็ด สี่
เจ็ดสี่ครับผม
แปดสี่
แปดสี่ครับ
เก้าสี่
เก้าสี่ครับ
ครับแค่นี้แหละหกชุดนอกนั้น
เอามีแค่นี้
เอฟ ซี ไม่ชอบก็จับเองมาอยู่แล้วล่ะมันมาอยู่แล้วครับแต่อาจารย์จะจับถูกก็จับจับถูกก็ อยู่ในนี้แหละ อยู่ในหกชุดนี่แหละจับไม่ถูกก็อาจจะ
ครับ
เอฟ ซี ไม่ชอบก็จับเอง
ใน ในหกหางที่ที่อาจารย์จับมานี่มีตัวเน้นไหมครับ
มีมีมีตัวเน้นครับมีตัวเน้นก็นี่แหละมีเจ็ดเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าเนี่ยสามชุด นั่นแหละ
เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าเนาะ เน้นเน้นอยู่สามหางใช่ไหมครับ
ครับแล้ว กันแปดสี่หน่อยแค่นั้นแหละมีมีกันแปดสี่เน้นสามหาง
อืม ครับผม
ใจก็อยากให้ เอฟ ซี เอาหมดอ่ะจะได้นอนจะได้ไม่ต้องกังวลเอาหมดมาอยู่แล้วล่ะ
อืม <laughs> ครับ แล้วในในส่วน
หกชุดเอง
ในส่วนที่ของพี่ชอบเป็นพิเศษเนี่ยมีมีตัวไหนไหมครับพิเศษเลยเอาตัวหนึ่งครับ หางเดียว
พิเศษเนาะ
ครับพิเศษเลย
เอาหางเดียวนะ
ครับผม
ชอบ เอาหางเดียว มันแล้วมันชอบหมดอ่ะมีเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าเนี่ยใจจริงๆอะชอบเก้าห้ากับเจ็ดห้า
<laughs> อืมครับ
เจ็ดห้าเก้าห้าชอบนะ
อันนี้อันนี้ล่างอย่างเดียวนะครับพี่
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับเลยครับไม่ต้องกลับ
โอ้ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับเลย
ถูกต้องครับไม่ต้องกลับเลย
อ่ะก็ต้องก็ต้องกลับไว้เผื่อด้วยแหละพี่เผื่อเผื่อมันมาเข้าตัวกลับแต่
นั่นก็ได้ครับ
แต่แต่พี่วีระบอกว่าไม่ต้องกลับเนาะ
ไว้เผื่อพลาดมันไม่ใครรู้จริง ครับมันไม่ใครรู้
อ่ะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูเลยผมเขียนเรียบร้อย
จริง
นี่นะครับ
ครับทุกอาจารย์เนี่ยยิ่งอาจารย์ดังมากยิ่งกินมาก
อันนี้ล่างอย่างเดียว
<laughs> เจ็บมาก
ครับ
<laughs> ครับ
อันนี้
ล่างอย่างเดียวครับ
ผมขออนุญาตลงเบอร์โทรพี่เหมือนเดิมเนาะได้เนาะ
ครับได้ได้ครับไม่เป็นไรแบ่งปันให้ด้วยใจ
ครับผมเผื่อ เผื่อ เอฟ ซี จะโทร หาเป็นการส่วนตัวเนาะ
ครับ เอฟ ซี สงสัยก็โทรมา
ครับผม อ่ะนี่ตัวเลขตามนี้นะครับ ก็โชว์ให้ดู
ค่าสมุดปากกาไม่ไม่ได้เรียกร้องอยากให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
ครับผมให้ด้วยใจครับผม เบอร์โทรอาจารย์วีระนะครับ
ถูกต้องครับ
หรือว่าคุณพี่วีระก็
ครับผม
สามารถโทรหาอาจารย์ได้นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เจ็ดนะครับ ครับผมตัวเลขที่อาจารย์จับให้ก็มีแค่หกหางนะครับตัวนี้ก็มีแค่สามหางแค่นี้นะครับ
ครับ
ส่วนตัววิ่งก็คือตัวนี้ วิ่งวิ่งล่างก็คือสี่กับห้านะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นล่างอย่างเดียวให้ เอฟ ซี ไปหาลอตเตอรี่ ไว้ก่อนเนาะวันนี้เราถ่ายทำคลิปวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง นะครับยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ยังมีเวลานะครับยังมีเวลาส่วนสามอ่าส่วน บนนะครับบนแล้วก็สามตัวบน เอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับตอนนี้อาจารย์ยัง ยังไม่ยังไม่ได้ทำนะครับก็ก็รอนะครับตอนนี้ก็เอา ล่างไปก่อนนะครับตามนี้นะครับแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับถ้าชอบก็ เอาไปเป็นแนวทางนะครับถ้าไม่ชอบดูแล้วก็ผ่านๆไปนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับถ้า ถ้าไม่ถูกถ้าตัวเลขไม่เข้าก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเป็นเลขสูตรนะครับ ครับพี่มีอะไรฝากถึง เอฟ ซี แฟนช่องไหมครับสุดท้ายท้ายสุด
อ่าก็ ฝากให้ เอฟ ซี ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยครับสี่ เลขล่างมีสี่ห้าหกเน้นเน้นเน้นห้านะครับ เน้นห้าเอาห้าอะไรก็ได้ที่อาจารย์จับไม่ก็มีเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าแค่นี้แหละ
ถ้าถ้าไม่ชอบที่อาจารย์จับให้ก็
อืม
เอาสี่ห้าหกนี่ไปจับกับศูนย์หนึ่งสองสาม
จับเอส
เจ็ดแปดเก้าจับเองเลย
เจ็ดแปดเก้าครับ
อ๋อครับผม
จับตัวหนึ่งหนึ่งนั่นไม่ต้องหรอกหนึ่งเนี่ยเลขเลขเลขหนึ่งนี่เป็นตัวกัน
อ๋อ อ๋อเลขหนึ่งเป็นตัวกัน
จับแค่หกตัวหกชุดก็พอ
ครับผม
ครับ
โอเคนะครับ ครับก็ต้อง
ก็มีแค่
ขอขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้แนวทางนะครับขอบคุณพี่วิระนะครับสำหรับคลิปนี้เอาล่างอย่างเดียวก่อน ก็ เอฟ ซี ก็รอ บน
ผม
อีกคลิปหนึ่งเนาะพี่
ครับ บนบนเนี่ยอยากให้ เอฟ ซี เล่นหนักๆเลยจะได้รวยทีให้เต็มที่เลยงั้นเนี่ยไม่ต้องกลับด้วย
อ๋อ
บนก็เช่นกันไม่ต้องกลับ
ครับก็รอ
เนื้อเลยวันเนี้ยหลักร้อยนี่
ก็รออีกคลิปหนึ่งเนาะ รออีกคลิปหนึ่งหลังจากคลิปนี้ลงไป
ครับอีกคลิปหนึ่ง
บนนี่จะใกล้ๆวันพี่ ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ บน
ครับก็ ได้แหละประมาณ ยี่สิบ ห้ายี่สิบหกก็เนี่ย
ยี่
นะ
เอาเอาเป็นยี่สิบหกแล้วกันพี่ เนาะ
ครับครับได้ครับ
ครับผมเอาเป็นยี่สิบหกแล้วกันเดี๋ยวผมโทรหาพี่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่า
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่วีระนะครับที่ให้แนวทางนะครับ
ครับผม
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่
ครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับ